อะไร น้ำไม่เลย น้ำแล้วล่ะ
ฝนตกฝนตก ผู้กองหลับ
อืม
สวยเลยนะตรงนี้นะ
อ่า
เนี่ยตรงเนี้ยสวย เนี่ยต่อไปถ้ามีคนมานั่งเนาะเอาโต๊ะไปวางได้นะลุง นั่งเลยยายตามสบายเลยค่ะยาย <laughs> ยายไม่กล้ามองอ่ะ <laughs> ไม่กลัวไม่มีน้ำตรงนี้
กลัว ไม่ตก
กลัวตกใช่ไหม
กูทำกินก็ ยังได้
โอ้ยตกแรงแล้วเนี่ยหนูจะกลับบ้านไม่ได้กลับแล้ว
อ้าว
ที่จริงน่าจะรีบกลับก่อนเมื่อกี้นั่งร่ำไรอยู่
อย่างน้อย
โอ้
ถ้าลงมาอย่างนี้อยู่ไม่ได้นะอยู่ที่เราอยู่นะ เดี๋ยวตายเปียกหมดเลย ลงมา
ลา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  I'm singing in the rain. La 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 la. I'm crying in the rain. ครวญเพลงรักกลางฝนบนถนนน้ำตา กูร้องว่าฉันรักเธอ ไม่อายฟ้าดินทุกหยดรินหยาดฝนพรำตอกย้ำว่าฉันรักคนมีเจ้าของกอดฉันไว้กลางฝนอย่าให้มนรักคลายไม่แค่แม่น้ำท่วมโลก ตกอย่ายั้งเลยหากเปิดเผยหลังฝนซา รักเราคงสลายแต่วันชายยิ่งอายคน โอ้ฝนรักจ้าอย่าหยุดอย่าหยุดพักรักฉันอย่าหยุดรักสักนาทีใจ อยากให้โลกนี้หมุนกลับตะวันลับทิศตะวันออกฉันคงสมปรารถนา โอ้ฝนรักจ้าอย่าหยุดอย่าหยุดพักรักฉันอย่าหยุดฉันเฝ้าภาวนา หากสวรรค์นั้นมีตาช่วยดลใจให้ฟ้าประทานฝนรักสักพันปี ลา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  ลาลาลา I'm singing in the rain. La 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 la. I'm crying in the rain. กอดฉันไว้กลางฝนอย่าให้มนรักคลายไม่แค่แม่น้ำท่วมโลก ตกอย่ายั้งเลยหาก